สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับเพชรพากินพาเที่ยวอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเพชรก็อยู่ที่งานเกษตรแฟร์ค่ะทุกคนนี่เกษตรแฟร์ปีสองห้าหกหกนะคะ งานเขามีตั้งแต่วันที่สามจนถึงวันที่สิบเอ็ดเป็นต้นไปนะคะ เออวันที่สิบเอ็ดไม่มีต้นไป <laughs> สิบเอ็ดแล้วยังจะมีต้นไปนะ ไม่มีนะคะ มีตั้งแต่วันที่สามถึงวันที่สิบเอ็ดนะคะ งานจะเริ่มตั้งแต่สิบเอ็ดโมงนะคะ จริงๆแล้วเขาบอกว่าน่าจะปิดประมาณสี่ทุ่ม แต่ว่าด้วยความที่คนมาเยอะมากก็เลยแบบ ก็เลยแบบเลทไปจนถึงเที่ยงคืนนะคะ เที่ยงคืนเขาก็จะเริ่มปิดไฟกันแล้วนะคะ ทุกคน นี่คือคนเยอะมากๆ ปิดสี่ทุ่มไม่ได้นะคะ
โซนข้างหน้านี่คือหน้าถนนนี่คือ
ใช่ ใช่ ข้างหน้าถนนนี่คือเต็มที่จอดรถเต็มค่ะ จอดตรงเขาเรียกอะไรนะ เลนกลางอะตรงเลนกลางอะ
ถนนเกาะกลางป่ะ
ใช่เกาะกลางอะเต็มเลยนะ คือแบบคนเยอะมากทุกคนคือแบบเป็นไปไม่ได้ที่จะปิดสี่ทุ่มนะคะ เขาก็เลยเลทไปจนถึงเที่ยงคืนนะคะ อันนี้นะคะ นี่อันนี้เพชรก็จะพามาดูบรรยากาศแล้วก็หาของกินไปด้วยเลยนะคะ
เอาก่อน
นี่ นี่ป๊อปคอร์นนะคะ อันนี้คือทำกันสดๆใหม่ๆเลยนะคะ นี่ อ๋อ มีรสเค็มเหลือสองถุง ส่วนรสอื่นต้องรอนะคะ นี่ ขายดีมากเลยนี่
เอาสักไม้ไหมหิวข้าวแล้ว
อ๋อลูกชิ้น เออ นี่ลูกกำลังพอดีคำเลยนะเนี่ย โอเค นี่ทุกคน เอา เอาเลย เอ็นหมู อันนี้เอ็นหมู อ๋อ อันนี้ร้อนๆเลยนี่เพิ่งเสร็จเลย อืม ใหญ่มาก เอาอันนี้ค่ะ ค่ะราดเลยค่ะ หมุนๆเลย นี่
มาแรกก็จัดเลย
ใช่ จัดเลยหิวแล้ว ดูนี่พี่เขาย่างใหม่ๆสดๆเลยนะคะทุกคน โอ้ดูน้ำจิ้ม น้ำจิ้มน่ากินมากเลย อืม ค่ะ นี่ อาได้มาแล้ว ขอบคุณค่ะ นี่ นี่นะคะทุกคนคือแบบ เอ่อ ตรงแบบข้างหน้าข้างๆฟุตบาทก็จะมีคนนั่งกันนะคะ ชมวิว กินลมชมวิวกันนะคะ ส่วนเราก็จัดเลย ตอนแรกก็กะว่าจะจัดที่หน้าร้านนะคะ แต่ว่าคนเดินไปเดินมานะคะ เดี๋ยวจะชนคนอื่น เรายิ่งแบบ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ค่อยจะซุ่มซ่ามสักเท่าไร ชนได้ชนหมด โอ้ ดู ดูควัน ดูควัน โอ้โฮ ควันขึ้นเห็นไหม อืม หอมมาก อา อุ๊ย อุ๊ย ร้อน เนี่ย ว่าแล้วยังไม่จบ ความซุ่มซ่ามนี่มีอยู่จริง <chuckles> อืม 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 อร่อยอ่ะ มีเอ็นด้วย ร้อนๆเลยนะทุกคนดูควันขึ้น อืม อืม หอม อืม มีเอ็นด้วยเคี้ยวกรุบๆเดี๋ยวเราเดินไปต่อเรื่อยๆค่ะ อย่าหยุด อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวพาทุกคนเดินไปดูของกิน
อ่าเราจะกินไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวไป เดี๋ยวรอดูร้านต่อไปค่ะ โอเคค่ะ ทุกคนตอนนี้นะคะ เพชรก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะหนึ่งร้านนะคะ แล้วเราก็มานั่งนะคะ นี่เป็นนั่งตรงข้างหน้าแหล่งน้ำนะคะ ทุกคนนี่ ซึ่งงานเขาก็จะจัดอ้อมๆอ้อมนี่เลยนี่ อ้อมแหล่งน้ำเลยนะ นี่ ก็คือแบบ คือฝั่งร้านอาหารหมดเลยนะคะ ทุกคนนี่ อันนี้คืองานหมดเลยนะ คือเพชรจะบอกว่าจากที่เพชรดูดูรีวิวมานะคะ เออเขาบอกว่ามีมากกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านทุกคน ร้านค้านะ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านค้านะคะ สี่ร้อย ล้านค้า โอเค นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันเลยนะคะ นั่งเดี๋ยวจะติดนานนะคะ เราต้องรีบลุกค่ะ รีบลุกรีบเดินนะคะ ทุกคนนี่ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเดินดูไปกันเรื่อยๆนะคะ งาน นี่ อันนี้ก็คือแบบร้านอาหารเยอะมาก ร้านค้าร้านแบบ
มีแต่ของ
มีแต่ของกินนะคะ ทุกคนนี่ อันนี้เป็นร้านอะไรอ่ะ อันนี้ร้านน้ำนะคะ อ๋อ เคฟเย็น นี่โร นี่ อันนี้เป็น อ๋อ บุฟเฟ่ผลไม้ปั่นหยิบเองเลือกเองได้เลย นี่แก้วละห้าสิบ
เอาปะ
ยังเดี๋ยวเดินก่อน
เอาบุฟเฟ่ต์
เดี๋ยวเราต้องเดินก่อนนะคะ มีตั้ง หนึ่งพันสี่ร้อย ล้าน เราจะรีบไปไหน เราไม่รีบนะ <laughs> ซึ่งจะจัดทุกร้านมันก็คงจะไม่ไหวนะคะ ทุกคนนี่ อืม อืมค่ะ อันนี้เป็นร้านอีโก้สามระดับนะคะ นี่ โกโก้เข้มข้นนะ เออ เราไม่ใช่สายโกโก้นะคะ นี่ร้านขนมเยลลี่ หนึ่งร้อยกรัมห้าสิบบาท อ๋อ ตักเองนี่ แบบเลือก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 หยิบเองอะ เยลลี่อะ
เอาปะ
เฮ้ยเลือกเยอะมาก
เอาปะ ซื้อให้ ก็ก็เอาซะหน่อย
รีบตักอีกแล้ว อุ้ยมีสตรอเบอรี่ด้วย สตรอเบอรี่ เป็นกล่องเป็นนี้ อ๋อ แล้วก็ไปเคลือบช็อกโกแลตยังไง แบบนี้ อ๋อ เฮ้ยคนมันเยอะอะ แล้วค่อยตักได้ไหม อ่ะ ได้ละ ได้ถ้วยมาละ ตักเอง อ่ะ ได้ถ้วยไม่ได้ที่ตัก ไม่ได้ที่คีบ <laughs> เดี๋ยวหาที่คีบก่อน
ขอ
นี่ไงที่คีบมันอยู่ตรงนี้ ค่ะ ค่ะ นี่ อืม ก้มลงมาดิกลิ่นหอมมาก นี่อุ้ยเอาฟันปลอมมา <laughs> มี มีฟันปลอมด้วยนะ นี่ อันนี้อะไรอะพิซซ่าอ๋อนี่พิซซ่าพิซซ่า นี่ นี่เราจะกินสลามหรือโลมา นี่แล้วก็นี้ เรียบร้อยจ้ะได้มาแล้วนะจ๊ะเยลลี่ ตักเองนี่ทุกคนร้านไก่ทอดหอมมาก อืม อ๋อไก่ทอดเกาหลีนี่ไง ชุดกล่องละห้าสิบเก้าบาท มีเป็นซอสเกาหลีคล้ายๆกับบอนชอนนั่นแหละ เออไม่ใช่อย่าไปพูด <laughs> ไม่ใช่นี่ อร่อยมาก อ้าวนี่ก็ร้านเยลลี่ ร้านเมื่อกี้คนเยอะไม่น่าต่อคิวน่าจะมาเอาร้านนี้เลยเนี่ยไม่ต้องต่อคิวเลยอ๋อเป็นหลอดไฟ เออใช่นี่ หนึบหนับเคี้ยวเพลินนะคะทุกคนนี่ เราจะเดินไปเรื่อยๆเราจะไม่รีบนะคะนี่ ถ้าเรารีบมันจะทำให้เราเหนื่อยแล้วเราก็ร้อน เราจะเดินไปเรื่อยๆนะคะนี่นี่ทุกคนดูนะข้างๆนี่ก็คือจะมีคนแบบ แบบบางคนเขาก็จะซื้อซื้อเน้นแบบเน้นแบบ ซื้อซื้อเยอะๆแล้วก็มานั่งกินเนี่ยข้างๆสระได้เลยนะคะ
เดี๋ยวเราไปหาซื้อน้ำ
ใช่เดี๋ยวเราจะหาซื้อน้ำกันต่อนะคะ อันนี้ร้านพิซซ่าพิซซ่าญี่ปุ่นโอ้ พิซซ่านี่ก็หนักเหมือนกันนะ นี่ นี่ค่ะนี่เป็นร้านอาหารนะคะร้านค้าเยอะมาก ไดฟุกุสตรอเบอรี่สดนะคะทุกคนสตรอเบอรี่สดเลยนี่ทิ้งขยะมั้ยเนี่ยต้องทิ้งขยะเดี๋ยวเอาขยะทิ้งก่อน เดี๋ยวเราจะเริ่มเดินเข้าไปตรงงานกันแล้วนะคะเมื่อกี้เป็นแค่ทางเข้านะทุกคนซึ่งของขายเยอะมากของขายเยอะตั้งแต่ทางเข้าเลยนะ นี่
อันนี้คืออะไร
น้ำอ้อไมโล
อันนี้คือปลาแกะดูดู
โอ้โห ข้าวปลาแกะ
นี่คือ
โอ้ก้างก้างปลาแกะ
ก้างปลาแกะ
โอ้ ภูเขาก้างเลยนะเนี่ย
ดูนี่ ซากซากเขาแกะ
โอ้ โอ้ข้าวปลาแกะกล่องละสามสิบนะคะทุกคนนี่ ของชอบเลย แมลงทอดนี่ อันนี้เนี่ยไก่ย่างร้านนี้นะไม่ว่าเราจะไปงานไหนก็ต้องเจอ <laughs> เขาดังเขาดังจริงๆนะคะแล้วก็อร่อยด้วยนี่ นี่ นี่ไงร้านน้ำโคกโอ่งเอาร้านนี้ปะ โอ้เริ่มเข้ามาที่งานแล้วเสียงก็จะดังนิดนึงนะคะทุกคนนี่ โอ้ยมีวัดวัดดวงเสี่ยงดวงกันเยอะเลยนี่มีทั้งยิงปืนมีทั้งปาลูกโป่งนะ แต่เราอะไปงานไหนหมดเท่าไหร่ก็ไม่เคยได้อะไรเลย <laughs> อะไรฝีมือไม่แม่น <laughs> นี่นะคะอู้ทุกคนแบบ คือเขายิงตุ๊กตานะ คือแบบเราก็อยากจะยิงนะแต่ไปงานไหนไม่เคยได้เลยนี่ อันนี้คือเรื่องจริงนะคะโอ้ เสียงจะดังมากเลยนี่ทุกคนมาฝั่งนี้ก็จะมีแบบ ระบายสีนะ เดี๋ยวเพชรจะพูดเหมือนตะโกนหน่อยนะคะทุกคนเพราะว่าเสียงดังมากอาจจะแบบ นี่โอ้ตุ๊กตาตัวใหญ่มากโอ้ยอยากได้อยากได้ตัวนี้ อยากได้ตัวนี้ เฮ้ยปาให้หน่อยดิ <laughs> โอ้ สองดอกได้ปะ อ๋อถ้าสองถ้าแปดดอกได้นี้อันนี้อันนี้ อันนี้หนึ่งดอกสามร้อยห้าสิบบาทเนี่ย โอ้ จริงๆเรามางานแบบนี้นะอยากจะจ้างคนที่ปาลูกโป่งแม่นๆเลยแบบปาปุ๊บแตกปั๊บอะไรอย่างนี้เลย นี่นะคะคือแบบโอ้ อุ้ยเป็ด อุ้ย โอ้ยฉันอยากได้เป็ดตัวนี้ <laughs> โอ้ อันนี้นะคะคือแบบ โซนนี้นะคะคือโซนของเล่นอุ้ยเขาได้เป็ด โซนนี้คือ เริ่มเจ็บคอแล้วนะคะตะโกน มีแต่ของเล่นทั้งนั้นเลยนะ เป็นโซนเสี่ยงดวงนะคะทุกคนอุ้ย นี่ไม่จับอันนี้ด้วย โอ้นี่ปลาวันพีชก็มีนะเธอนี่
เนี่ย
อุ้ยนี่
เนี่ยเธอต้องเล่นอย่างนี้
สองลูกยี่สิบ อ๋อแล้วข้างในมันก็จะมีกระดาษเนี่ย อุ้ยเขาได้อะไรอ๋อแล้วก็ไปเลือกเอานี่ไปเลือกเอา เอามาสองลูก อันนี้คือดวงเราเองล้วนๆเลยนะ เนี่ยจะเอาตัวนี้สี่ศูนย์สี่เนี่ย <laughs> เอาสองลูกค่ะ
ได้เลยนะคะ จ้า
ครบแล้วของเขาครบแล้วมาได้เลย ค่ะไอ้ ทำไมอันนี้อยากออกเออนี่ลูกแรก เดี๋ยวเอาอีกลูกหนึ่งเลย ได้สีชมพูแล้วขอสีม่วงขอสีฟ้า อ่าขอสีฟ้า อ่า เอาหลุดมือ อ่านี่อันนี้
ให้ปลาจนกว่าลูกดอกจะปักเส้นดำไม่ได้สูตรไม่ได้ ปลาได้เลยครับสูตรไม่ได้เส้นดำไม่ได้โอ้โหนิดเดียว อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมสีเหลือง
นี่ เลขที่ออกได้แก่ หมายเลข หมายเลข นี่อ่ะยังไม่ออกยังไม่ออกตืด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  ได้แก่โอ้สองเจ็ดสองไหนนะ สองเจ็ดสอง
เลย
ใช้ช่วงมือ
หาตุ๊กตา
โอ้ใช้ช่วงมือเอาละนะ โอ้ย
เนี่ยเวลาปลาเวลาปลาเนี่ย
ยังแม่นเลย
เห็นไหมคุณดอกผมจะม้วนได้ เวลาปลาไปอ่ะสังเกตลูกลาปลานะ
กติกาง่ายๆครับปลาตุ๊กตาเลือก
มันจะพุ่งไปเลย นี่ถึงได้บอกว่าใช้ข้อมือ
จับดอกให้เลือกครับ ทานได้ก็ลูกกระตัวนะครับตุ๊กตูมอุ้ยลูกวัดตกใจเอาคุณทำทวงกล่องให้หน่อย
ม้วนเห็นไหมเออ
เขาปลายังไงให้มันไม่ปัก
อ่านไม่ดอก กติกาดูนะครับเอื้อมนะครับเอื้อม
เอามา เดี๋ยวจะ
ดึง
ต่อไปเป็นตาของตากล้องเรานะคะทุกคน
และปลาครับ อ่าลองดูครับ เอื้อมดึงและปลาเลย
ปลายังไงก็ปัก
ใช่ไหมครับ ไม่มีแค่นี้เลยครับลูกเดียวได้แล้วตัวใหญ่
เอาละค่ะนี่เริ่มแล้วทุกคน
ลูกละสี่สิบบาทครับลูกละตัว มันไม่ยากครับอยู่ที่เราปลาเอื้อม
ใช้มือใช้ข้อมือ
และปลาครับมันอยู่แค่นี้เลย อีกรอบไหม
สามดอกห้าสิบบาท
เราไม่สั่งลูกละเดียว ลูกเดียวสี่สิบครับลูกละตัว
พี่เขาปลายังไงก็ไม่รู้ปลายังไงก็ปัก
นะครับ
อ่าเร็วเร็วเร็วเอาตัวใหญ่ๆนะ
ลองครับ อร่อยนะครับใกล้ๆเลยครับเอื้อมไปเลยปลาที่หัวนะครับสูง
เริ่มเลยเริ่มเลย
เห็นไหมก็เอาจริงก็ได้เลยนะครับ ไอ้รอบมาเอาเอาสามลูกร้อยเดียวครับ กติกาง่ายๆที่การตุ๊กตาหล่นกระป๋องไม่หล่นครับได้ไปนะครับ
พี่เขาบอกวิธีด้วยนะนี่
ลูกละตัวตัวละลูกครับปลาตุ๊กตาลูกกระป๋องไม่ลูกครับพี่ได้ไปนะครับลูกตัวตัวละลูกเลย
เริ่มละ
ครับผมมันมีช่วงฝนตกเลย
อ่ะได้แล้ว
แต่ที่
เริ่มอีกแล้วค่ะทุกคนนี่เริ่มอีกแล้วนี่ได้ตัวใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะสองตัวร้อยนะนี่
ไม่ใช่หรอกไม่ใช่ไม่ใช่ โอเคไม่ใช่ว่าแรงหรอกถ้าเนี่ยมันโดนตะแกรงถ้าเราไปจับเนี้ยต่อให้เราเบา
เริ่มอีกแล้วนางบอกว่าจะเอาตัวนี้ให้เรานี่
มันก็ชนดูนะ
จะเอาตัวนี้นี่ จ้านี่
ต้องเบาๆนะครับ
ไง หนูเลยนี่
สองลูกเอาเลยครับผม ว้าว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 
โอ้
ว้าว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 
นี่ ดู
ไอ้เจอแง่มา
ดู ความ entertain ของเจ้าของร้านนะคะ
เดี๋ยวได้ตัวใหญ่เลย ปลาเบาๆเอื้อไม่ได้ครับ
มันจะเอาตัวใหญ่เอาตัวนี้จะเอาตัวนี้
อย่าปลาข้างบนปลาสีแดงให้น้องปลาบ้างปลาสีแดงครับตอนหน้าปลาเบาๆครับว้าวตัวเลย
นี่ค่ะ
ว้าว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 
แจกแค่อะไรโอ๊ย
เขาซื้อแม่เขาซื้อเขามาได้ซื้อเขาลอง ก็บอกแล้วพี่ไม่ปลาแบบนี้เนี่ย เอื้อไว้ไง
นี่นะ
ปลาแบบเต่าน้อยตกน้ำพี่ดูนะครับ สบายด้วยปลาให้ลูกตาตก ลงเดียวได้ไม่ได้ ตัวเล็ก ไม่รู้ ลองดูบ้างครึ่งตัวว้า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 วเว้ยนี่ครับ
เอาเลยเอาให้ได้หน่อย
สองลูกร้อยสองลูกร้อยเรียกไว้ไกล ตรงป่ายังไงไปจับอย่างนี้
โอ้ยลุ้น
จับอย่างนี้ต่อให้เราเบา จะไม่ได้ผมแน่วะ
โอ้ย
จะไม่ได้ผมแน่วะแค่ผมกินพี่ไม่จับกับพี่เอื้อมมาเลย
ดูลูกที่ลองนะอันนี้คือลองนะ
ลูกตัว
โอ้ย
ว้าว ว้าวตัวใหญ่เลยจะไปแล้วว้าวว้าวว้าว
นี่นะคะทุกคนออกมาแล้วนะจากตรงนั้นถ้าไม่ออกมานี่รับรองนะ ล้มละลายแน่นอน อย่าว่าจะหมดตัวเลยล้มละลาย นี่ เป็นไงแบงค์พัน แบบโอ้ หมดไปหลายร้อยมากไม่ได้อะไรเลย แต่ก็สนุกนะนี่ทุกคนมีชิงช้าสวรรค์ด้วยนะ จ่ายยี่สิบสามสิบได้ขึ้นชิงช้าสวรรค์จ่ายร้อยสองร้อยไม่ได้อะไรเลยโบเบ
เราไปหาของกินดีกว่า
เดี๋ยว มูบอลไปหาของกินดีกว่า นะอะไรที่จะทำให้เราอิ่มท้อง อันนี้นะคะเริ่มมาแล้ว นี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นกระเป๋านะคะทุกคนของขายเนาะ นี่ เราออกมาจากมุมนั้นละ มูฟออนละ นี่ชิงช้าสวรรค์นะคะทุกคน โอ้ใหญ่มากเลย
มาหมุนหรือเปล่า
ม้าหมุนมันของเด็กปะอายุเกินแล้วมั้ง <laughs> อายุน่ะนะไม่ขึ้นแล้วไม่ใช่จะหักกลึบเลยหรือเปล่า นู่นมีโซนนู้นไปหาของกินดีกว่าป่ะ <laughs> ไอติมไม่อ้วน นี่ไอติมไม่อ้วนด้วยนะเนี่ย
เรายังไม่ได้กินน้ำเลย
ใช่นี่ไง หมดไปเท่าไหร่แล้วยังไม่ได้กินน้ำ <laughs> ไปตะโกนจนคอแห้งไม่ได้สักตัว ป้าสีขนมไทยทุกอย่างยี่สิบห้าบาทจ้านี่ นี่เลย โอ้ยขนมไทยน่ากินนะเนี่ย นะ เต่า อืม อืมอร่อยนุ่มนับ อืม ไม่ว่าซูชิปะ อืมยำอุ้ยสีสันน่ากินนะอร่อยนะ แปดสิบบาท อืม อืม นี่นะคะทุกคนคือแบบ อันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศโดยรวมนะ อันนี้ยังไม่ได้ครึ่งทางเลยนะยังไปไม่ครึ่งทางเลยนี่ นี่ค่ะทุกคนตรงนี้จะเป็นอ๋อนี่ไงตรงเสาธงไงนี่ตรงเสาธงใช่ไหม นี่คนนั่งกันเต็มเลยนะคะได้บรรยากาศดีเนาะซื้อของมาแล้วก็มานั่งลมเย็นๆมีลมหน่อยๆนะไม่ไม่ได้ร้อนเลยมีลมพัดหน่อยๆเห็นไหมเสียงจะหมดแล้วค่ะทุกคน <laughs> เดี๋ยวเราเดินต่อไปไปหาของกินต่อกันค่ะ ได้อยู่หรือเปล่า โอเค นี่นะคะทุกคนตอนนี้เราก็คือซื้อของมาได้แล้วนะคะนี่ จะเป็นชูชีนะคะคือคำใหญ่ๆมากเลยค่ะทุกคนแล้วก็ไก่แล้วก็นี่น้ำ นี่นะคะคือแบบว่า บรรยากาศ ก็ดีอยู่นะบรรยากาศก็ดีร้านค้าเยอะมากอาหารกินเยอะมากนะทุกคนก็คือแบบว่า ก็คือร้านมันก็คล้ายๆกันเหมือนกันอะไรอย่างนี้แหละ ก็คือเป็นงานใหญ่มากนะทุกคนนี่ นี่เราก็มานั่งกินริมน้ำ เราก็มานั่งกินริมน้ำตรงที่เราเดินนั่งกินตอนครั้งแรกนั่นแหละเนาะ ตอนที่เรานั่งกินลูกชิ้นอ่ะนี่แล้วเราก็เดินมาตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเพชรจะมาชิมชูชีกันก่อนเลยทุกคนนี่ อู้ดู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  นี่เอาท้องแซลมอนเลยนี่ ของโปรดเลยแซลมอนอู้ดูคำใหญ่มากอู้ อืม
โอ้โห เต็มปากเต็มคำ
อืม อร่อย อร่อยอร่อย กินได้กินได้ สายชีสอย่างเรานะคะนี่ อืม ไก่ค่อนข้างที่จะเหนียวนิดนึง อืมดี อร่อย
นี่ก็ตลาด
อันนี้ก็ขอบอกอีกทีนึงนะคะทุกคนว่างานเขามีตั้งแต่วันที่สามถึงวันที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดกุมภานี้นะคะ สิบเอ็ดกุมภาก็คือวันสุดท้ายแล้วนะคะถ้าใครจะมาก็ รีบมาเลยนะคะคืองานใหญ่มากอลังการมากทุกคน
แนะน ให้มาตอน
ใช่
สิบเอ็ดโมง
แนะนำให้มาตอน สิบเอ็ดโมงนะคะ สิบเอ็ดโมงหรือช่วงเที่ยงเงี้ยร้านถึงจะเปิดครบนะคะทุกคนนี่ คือถ้าใครมาก่อนนั้น สิบโมงเก้าโมงนี่คือร้านยังไม่เปิดนะคะ
สี่ทุ่มนี่เริ่มเก็บแล้วนะ
ใช่สี่ทุ่มก็คืออาจจะมีไม่ครบทุกร้านนะทุกคนมีแบบบางร้านที่เราเดินไปก็มีบางร้านที่เก็บแล้วของเขาหมดนะไม่ใช่ว่าเขาเก็บแบบนี่ร้านที่เก็บก็คือของหมดแล้วคือขายดีกันจริงๆใช่เที่ยงคืนก็คือเขาจะปิดไฟแล้วก็คือแบบขายไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่าเขาปิดไฟแล้วเราก็ต้องกลับแล้วเขาไล่เราแล้วเที่ยงคืน
ถ้าถ้าปิดไฟก็คือเที่ยง
<laughs> จะไปอยู่อะไรถึงขนาดนั้นนะคะ โอเคคนเยอะมากนะคะทุกคนนี่สำหรับคลิปนี้นะคะเพชรก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะงานเกษตรแฟร์ปีสองห้าหกหกค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะเพชรก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพชรด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะจ๊ะบ๊ายบายด้วยน้องไก่นะคะทุกคน <laughs>